ทำไม่ได้ เดี๋ยวก่อน โอ้เจ็บไหม Oh Mia, you have to stop. It's too much. มีไอ้เน่าตัวใหม่แล้วก็คือตัวนี้ ชื่อ Fluffy ชื่อ Fluffy กับอะไรดี พะแนงเหรอ โอ้โห ซื้อจาก Universal อเมริกาชื่อพะแนง โอ้โห Fluffy กับ ฟูฟู Fluffy กับฟูฟู เพราะว่ามันจะเป็นแบบฟูฟู เวลาพูดว่าฟูฟูมันจะฟันเหมือนกระต่ายไง Fluffy กับฟูฟู <laughs> ชื่อพลุงพลัง โอ้ยเมีย you have to stop, it's too much. คอมเมนต์ละ ฟูฟู คำเหมือนสำลักน้ำในโอ่ง แรงว่ะ มาช่วยขายชาเขียวหน่อยดิ อีซื้อมาตั้งแพงเลยทำการทำงานหน่อย ไม่เอาไม่อยากมีน้องแล้ว สองคนก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว คอมเมนต์นะแกอยู่ดี นี่แกเห็นห่างแล้วปะ ไม่ใช่นางเงือกแล้วเป็นจิ้งจก ฟูฟู ชะมดกับ พรุ่งนี้อย่าลืมให้กำลังใจชะมดกับชะมอย ชะมดกับชะมอยในคอนเสิร์ตด้วยนะทุกคน เออจะเป็นลม ชะมดกับชะมอย เขามาไกลนะคู่เนี้ย วันนั้นยังนั่งร้อง นกเขากูในรถตู้เลย วันนี้มาร้องในอเมริกาละ เดบิวต์เป็นศิลปิน สรุปใครดี มาตลกเหม็นอะ ทำไมคือพี่ฟ้าเป็นชะมดแล้วหนูคือชะม้อยเหรอ นี่มานั่งดูเราเนี่ย โอเคเขาหยุดแล้วโอ้ยยังไม่หยุดเมีย please stop it's too much Thank you Ivy Mad ว้าว ฟูฟูเจ้าแม่ขายของหน่อยได้ไหมเนี่ย เออกินยาเยอะไงมันตีกันมั่วหมดแล้วเนี่ย ทำหน้า ตุ๊กตาหน่อยได้ ตุ๊กตาตัวไหนอะแกไม่บอกอะ ฟูฟูพูดหน่อยดิลูก หนาวฟันออกปากเลยเนี่ย ฟันออกปากเลย เก็บฟันดิ เก็บเก็บ น่ารักว่ะ มันใช่ คิดถึงไอ้ฟาโรห์ ช่วยเก็บผมแม่หน่อยลูก เราไม่ได้กินชาเขียวเลย บอสขายอยู่ปะนี่เราแข่ง ขายกับบอสอยู่นะ อ่ะเมียหยุดละ Thank you Mia Thank you so much but that's too much อันนี้คือตาเนี่ย อย่ามาบูลลี่มันเป็นกระต่ายนี่ พี่ฟ้ายังไม่หลับ Oh, my interfans tomorrow I'm gonna take couples of my green tea to the concert and we'll have a game for you guys to play and I'll give you my green tea to try, okay? ฟูหนาวอะลูก มารักน้อง มากรักน้องด้วย ง่วง กดตะกร้าชำระเงินด้วยนะทุกคน กดตะกร้าด้วย ให้ฟู่มันขายของก่อนแล้วกัน สอนฟู่ขายของก่อน ฟู่ช่วยแม่ก่อนลูก ทดลองนอนเฉยๆว่ามันจะหลับไหม ถ้ามันหลับก็คือจะไปนอน แต่ถ้าไม่หลับก็จะตื่นมาขายของ โอเคง่วง ง่วงจริงแล้ว <laughs> เดี๋ยวคนเรียกพี่ฟ้า ง่วงจริง ไปนอนแล้ว100 ออเดอร์ไม่ถึง ไม่เป็นไร เรามาแบบเป็นมิตรกับลูกค้านะคะ อย่าลืมนะ เอ้ยอีกแล้ว อ๋อ อย่าลืมนะทุกคน ใครซื้อไปแล้ว ถ้าหมดแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ปักตะกร้าไว้หน้า โปรไฟล์ TikTok นะคะ ซื้อได้เลยไม่ต้องรอให้มาไลฟ์หรือว่า ถ้าอยากให้มาไลฟ์ก็ ถ้าอยากซื้อในไลฟ์ก็รอตอนไลฟ์ก็ได้ แต่ถ้าแบบ เอ้ยไม่ไหวแล้วอยากกินอยากกินก็กดตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยนะคะ ไปแล้วไม่ไหวแล้วง่วงมากจริงๆไหนนะคุณนายทุกคน บาย พูดบายเพื่อนก่อนลูก บายเพื่อนเพื่อนก่อนดิพูด บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะคะทุกคน พูดไปก่อนนะเดี๋ยวพูดดูแลแบบหมอให้เองค่ะ พูดไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เธอชื่ออะไรนะ คอฟฟี่ บ๊ายบายเพื่อนเพื่อนแม่ก่อนดิ หัวทิ่มมาแล้วลูก
ฟี่ไปก่อนนะ ฟี่จะไปดูแลหมาม้านะหมาม้าง่วงนอนแล้วจะไปดูแลไอ้ฟูด้วย ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ฝันดีนะทุกคน Good night Good night Good night ไปกับครอบครัวสุขสันต์มาเร็ว พะโล้อย่าน้อยใจนะลูกนะ